จังหวะนี้เข้ามา 23,000 โอ้โหเข้ามา 15,000 super mega win ไป 38,000 total win ไป 38,000
คำเตือน
กราบเรียนพรรคพวกทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับมีกันนะเก่าเจ้าเดิมนะครับผมวันนี้เรามากันแบบว่า ทุน 99 ใน bet 20 ในเกม Caishen wins นะครับผมมา ก่อนอื่นก็กดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับผม มีกันตลอดไปนะครับผม แหมเข้ามาเปิดมาก็เข้ามาเลยครับ bet แป๊บเดียวเผลอฝากช่องแป๊บเดียว scatter มากันเลยทีเดียวนะครับผม <coughs> เอายังไงกันดีครับผมจังหวะนี้นะ เริ่มกันเลยละกันนะครับผมนะ ไหลกันเข้าไปเลยนะไม่ต้องหมุนละ ปล่อยไปตามยถากรรมนะครับผมตามยถากรรมก็768 บาทนะครับเป็นไงครับผมท่าน เขียดผู้มีแขกเอ้ยแขกผู้มีเกียรติเอ้ยถูกแล้วอะไรกันครับเนี่ยสงสัยผมเติมเยอะไปนะฮะ ไปกันต่อนะครับไหลกันเข้าไปกันยาวๆนะครับผมแหมเข้ามา8 บาท พอกระแอมกระแอมนะครับผม แหม total win ทั้งหมดไป776 บาทนะครับผมเข้ามาดอกเดียวแต่ไม่เป็นไรนะครับผมทุนเรา99 บาท โอ้โห จังหวะนี้ก็เปลี่ยน bet ไปที่40นะครับผมแล้วก็ไปกันต่อเลยดีกว่าครับผม bet กันแบบดุดันดันดุดุดันเลยนะ ไหลมาต่ออีก72 บาทนะครับผมสวยงามนะ ไหลกันเข้าไปนะครับผมมาต่ออีก80มาอีก12นะฮะ สวยงามมาอีก36 บาทนะครับผมแต่ไม่คอมโบนะฮะ โอ้กบทองเข้ามานะครับผมแต่ไม่มีตัวไหนเชื่อมเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมลงมาเหลือ400แล้วครับมา192 บาทสวยงามครับผมโอ้โห เขาไม่ยอมให้เราลงจริงๆนะครับผม หรือเขาจะให้ลงวะ เอ๊ ชักแปลกๆนะมาเคมา เคมาบอกแล้วครับไม่ยอมให้ลงของจริงนะครับผม โอ้โห ไหลกันเข้าไปนะผม โอ้โหปลาคาร์ฟทองเกือบไปแล้วนะ ถ้าปลาคาร์ฟเข้าจังหวะเมื่อกี้นี้บอกเลยว่ารับเละนะครับผมโอ้โห วายเข้ามาอย่างนี้กับจริงสวยงามนะผมเข้าไป combo ด้วย A ต่อนะครับ scatter เข้าหรือเปล่า <laughs> เรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากมายนะ เรียบร้อยนะครับผมเข้า scatter แล้วนะเราไม่ต้องคูณอะไรทั้งนั้นเอามา8คูณ8นั่นแหละครับผม ไหลเข้าไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยเข้ามา 2,880 บาทสวยงามจริงๆ super mega win กันเลยครับโลเพีย โอ้ยโลเพีย มาต่ออีก892มาอีก1,010 1,115โอ้โห มาต่ออีก109 128เอาเข้าไป super mega win 2,368 บาทโอ้โหแป๊บเดียวขึ้น5,000ครับผม จังหวะนี้ไม่ต้องรีรอชักช้ายักย้ายอยู่ใหญ่ใหญ่ใหญ่อะไรครับผมไม่รู้เหมือนกัน พูดจาเรื่อยเปื่อยนะครับผมคนเมาอย่าไปถือสานะฮะ วายเข้ามาต่อประทัดอย่างนี้704 บาทแล้วสวยงามครับผม big win 9ไป976 บาทโอ้โห แหม total win 6,318แหมเลขสวยจริงๆ666เลยนะครับผม 6,660 บาทนะครับผมตอนนี้ bet 400ไปเลยครับผมเอาแบบจุกๆหนักๆเลยไปเลยโอ้โห max bet ไปเลยนะจังหวะนี้นะจะเข้าไหมก็ต้องเข้าสิครับผมระดับมีการแล้วนะครับผมโอ้โห มาอีก60 บาทนะครับผมสวยงามจริงๆเอ้ยทำไมหมุนค้างอย่างนี้ 3,200 ไงครับผมมาต่ออีก 1,680 บาทต่อด้วยวายอีก200นะครับสวยงามจริงๆนะครับผมหมุนค้างโอ้โหขึ้นหมื่นไปที่เรียบร้อยแล้วผมตอนนี้ เข้ามาวายสวยๆอย่างนี้อีก60 บาท A ต่ออีก160 บาท ต่อด้วยปลาคาร์ฟทองอีก 3,000 บาทนะสวยงามเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ขึ้นมา 12,000 กันแล้วนะโอ้โหเผลอแป๊บเดียวนะไม่ได้เลยจริงๆแหม เข้ามาอย่างนี้ 1,800 บาทนะผมเข้ามา 2,920 บาท เจ๋งจริงๆนะครับผมโอ้โห เข้าต่ออีก480เฮ้ย วายเข้ามาอย่างนี้สวยงามครับผม 4,120 บาทโอ้โหเข้าต่ออีก700พร้อม scatter แบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับผม ตอนนี้ขึ้น 20,000 ไปเรียบร้อยไปแล้ว หมุนกันไปทีนึงนะครับผมคูเป็น10 free spin นะครับผม10คูณ10นะครับผมไปกันเลยนะเราไม่มักใหญ่ไฟสูงใหญ่โตโมโหลานนะอะไรพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยเข้ามา800เรียบร้อยโอ้โหเข้าต่ออีก 4,800 สวยงามครับผมคูณ10นี่ก็อิ่มแป้แล้วนะ ต่ออีก 2,400 นะ คุณผู้ชม เรียกว่าพรรคพวกดีกว่าเราพรรคพวกกันอยู่แล้ว 8,000 บาท พรรคพวกทุกคนนะครับผมทุน 99 นะครับผมตอนนี้ 36,000 นะผมกำไรทั้งนั้นนะครับเนี่ย นี่กำไรทั้งนั้นนะครับผม วายเข้าต่อนะครับผม <laughs> สวยงามนะครับเข้า 14,400 บาทนะสวยงามนะ ไหลเข้ามา 15,000 กันเลยทีเดียวตอนนี้เข้า 4,800 เข้ามาอีก 800 ต่ออีก 1,600 นะครับผมต่ออีก 800 นะ scatter นึกว่าจะเข้าแต่เข้ามา 8,000 แทนนะครับผม เรียบร้อยทั้งหมด total win ไป 38,400 บาทนะแค่นี้ก็สวยงามนะครับผม ไหลกันไปต่อเลยครับผม ค่อยๆขยับกันไปนะครับ ปลาคาร์ฟสวยงามครับผมเข้ามา 1,200 นะ จังหวะนี้วายลงมาแต่น่าเสียดาย เมื่อกี้10เต็มหน้าเลยนะแต่ไม่เข้านะครับผม ไหลกันไปต่อนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาอีก280 บาทนะมาอีก200นะครับผม ยังไม่จัดวัดที่ bet ไปและกำไรนะครับ เรียบร้อย scatter เข้ามาอย่างนี้ ไม่ทันได้ตั้งตัวแถมมาอีกหนึ่งด้วยอ่ะเป็น10 free spin ไปกันเลยทีเดียวไม่ต้องมงไม่ต้องหมุนเลยคูณ8นั่นแหละ ไหลกันเข้าไปเลยครับผมจังหวะนี้ โอ้โหเข้ามา160 บาทเกือบเข้า scatter ซ้อนแล้วนะ 23,040 บาทนะครับผม เข้ามาจังหวะเมื่อกี้ <laughs> ไม่ทันได้ตั้งใจอีก 1,560 บาทนะโอ้โห super mega win ไป 34,880 บาท สวยงามจริงๆนะ ไหลกันเข้าไปแล้วตอนนี้ 90,000 แล้วครับผม วายเข้ามาอย่างนี้ก็สวยงามล่อไป 16,960 บาท ขึ้นแสนเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจบ free spin นี้แล้วผมต้องขอ <laughs> ตัวลาไปก่อน เรียบร้อย total win ไป 61,000 นะครับผม ไปกันอีกสักหน่อยแล้วกันแถมอีกสักหน่อยอะ เมื่อกี้เผลอจบเร็วเกินไป <laughs> มาต่ออีก960 บาท สวยงามนะครับ ไปกันต่ออีกสักหน่อยเดี๋ยวเข้าช็อตเบิ่มๆอีกสักทีหนึ่งแล้วพอแล้วกัน <laughs> มาต่ออีก800นะครับผม ไปกันต่อไปกันต่อ 1,600 บาทนะครับฉาบเข้ามาอย่างนี้ต่ออีก80 บาทนะครับผม ยังนิ่งเงียบอยู่นะครับซองอั่งเปาเข้ามา 3,200 ต่ออีก960ต่ออีก40 บาทนะครับ โอ้โหเข้ามา 1,280 ทั้งหน้าแบบสวยๆนะครับผมฉาบเข้ามาอีกโอ้โหเข้าอีก 6,400 บาทนะครับผมจังหวะนี้เข้าอีก 1,800 เรียบร้อยครับผม big win เป็น 14,400 วันนี้ผมคงต้องขอตัว ลาไปก่อนพอลาเร็วกว่าม้าอะไรครับเนี่ย เอาเป็นว่าฝากติดตามมีกันด้วยนะครับผม Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมมีใจอย่าลืมมีกันวันนี้ผมขอตัว ไปเติมก่อน <coughs> โอ้ย มันแทงคอ เจอกันครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ